สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบก,กับครูอ้อยนะคะกับวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการคาดคะเนเรื่องราวและเหตุการณ์กันนะคะนักเรียนไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะก่อนที่จะเรียนรู้นะคะครูจะแจ้งจุดประสงค์ของการเรียนรู้เรื่องการคาดคะเนเรื่องราวและเหตุการณ์ให้นักเรียนได้ทราบก่อนอนะลูกนะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของวันนี้นะคะเมื่อนักเรียนเรียนรู้แล้วนักเรียนต้องจับใจความสําคัญจากเรื่องได้นะคะนักเรียนสามารถคาดคะเนเรื่องราวและเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านได้อย่างมีเหตุผลนะลูกนะสามเมื่อนักเรียนนะคะทํางานนักเรียนก็ต้องมีความรับผิดชอบในการทํางานที่ได้รับมอบหมายนะลูกนะพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ,ะก่อนอื่นเรามาทําเข้าใจความหมายของ การคาดคะเนเรื่องราวและเหตุการณ์กันก่อนนะลูกนะการคาดคะเนเรื่องราวและเหตุการณ์คืออะไรการคาดคะเนเรื่องราวและเหตุการณ์ก็คือการเดาเหตุการณ์เมื่ออ่านเรื่องต่างๆโดยผลที่ออกมาอาจจะถูกหรือผิดก็ได้เพื่อจะได้กำหนดแนวทางในการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อไปเช่นมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะนักเรียน น้ำฟ้าและวายุอ่านนิทานเรื่องลูกแมวเด็กดีซึ่งเนื้อเรื่องกล่าวถึงลูกแมวเป็นเด็กดีเชื่อฟังผู้ใหญ่และตั้งใจเรียนนะคะน้ำฟ้ากับวายุก็เลยนะคะก็เลยคาดคะเนเรื่องราวได้ว่าลูกแมวจะมีความรู้มากและก็มีอนาคตที่ดีต่อไปหลังจากนั้นนะคะหลังจากนั้นน้ำฟ้ากับวายุนะคะก็ได้นํา นะคะได้นำนำสิ่งที่ตัวเองาคาดคะเนนั้นมาประยุกต์ใช้กับตัวเองก็คือนะคะตั้งใจเรียนเพื่อที่จะได้มีความรู้และก็มีอนาคตที่ดีต่อไปนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะเดี๋ยวครูทวนให้อีกรอบนันลูกนะจากตัวอย่างจากตัวอย่างก็คือน้าฟ้ากับวายุเขาอ่านนิทานกันนะลูกนะเรื่องลูกแมวเด็กดีซึ่งมีเรื่องเกี่ยวกับนะคะซึ่งมีเนื้อเรื่องกล่าวถึงลูกแมวเป็นเด็กดีเชื่อฟังผู้ใหญ่และก็ตั้งใจเรียนนะคะ น้าฟ้ากับวายุก็คาดคะเนจากเรื่องราวได้ว่าลูกแมวจะต้องมีความรู้นะคะมีความรู้และก็มีอนาคตที่ดีจากนั้นนะคะจากนั้นน้ำฟ้ากับวายุก็ได้นําสิ่งที่คาดคะเนได้มานะคะมาประยุกต์ใช้กับตัวเองก็คือตั้งใจเรียนเพื่อที่จะได้มีความรู้และก็มีอนาคตที่ดีต่อไปไปดูนะคะไปดูแผนภูมิภาพที่ครูครูนำมาฝากต่อไปเลยนะคะอ่านะคะ น้ำฟ้ากับวายุใช่ไหมลูกไปดูนะคะอจากนิทานเรื่องนี้สามารถคาดเคลีนเรื่องราวได้ว่าลูกแมวจะมีอนาคตที่ดีอแล้วน้ำฟ้าว่าไงลูกอถ้าอย่างนั้นเราก็ควรเป็นเด็กดีเหมือนลูกแมวนะจะได้มีอนาคตที่ดีอ่เก่งไหมคะน้ำฟ้ากับวายุเก่งไหมลูกขอให้ทุกคนเป็นเด็กดีเหมือนน้ำฟ้ากับวายุนะลูกนะตั้งใจเรียนนะคะไปดูกันต่อเลยนะคะ่าพร้อมแล้วมาอ่านเรื่องที่เรากําหนดนะคะ ที่กาหนดไว้แล้วก็มาคาดทะเนองเรื่องราวกันดีกว่านะคะนักเรียนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะนะคะเราจะมาอ่านเรื่องที่กําหนดแล้วก็คาดทะเนนะคะคาดเดาเรื่องราวเหตุการณ์กันนะคะ,ะชื่อเรื่องมีอยู่ว่ากากับนกยูงากาตัวหนึ่งเห็นฝูงนกยูงที่เลี้ยงไว้ในสวนที่วังแห่งหนึ่งจึงบินลงไปทักทาย มันกลับถูกพวกนกยูงขับไล่ขณะที่กาบินจากไปนั้นมันเห็นคนนกยูงร่วงอยู่ตามพื้นจึงเก็บมาปักตามตัวเพื่อให้นกยูงยอมรับมันนะคะนี่คือเรื่องกากับนกยูงอ่ะเรามาช่วยกันสรุปนะคะจากเรื่องมีใครบ้างลูกมีกากับนกอะไรลูกนกยูงแสดงว่ามีตัวละครมีใครก็คือมีกากับนกยูงแสดงว่ามี นะคะสองตัวละครนะคะใครทําอะไรที่ไหนหลูกกานะคะมีกาอยู่ตัวหนึ่งนะคะเห็นฝูงนกยูงที่เลี้ยงไว้ในสในสวนที่วังแห่งหนึ่งนะคะกาก็เลยบินลงไปทักทายนกยูงแต่มันกลับถูกนกยูงขับไล่ขณะที่กากําลังจะบินจากไปนั้นใช่ไหมลูกมันเห็นขนนกยูงร่วงอยู่ตามพืน้นเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะจึงเก็บมาปักตามตัวเพื่อให้นกยูงยอมรับใช่ไหมลูกนะลูกทีนี้เรามาคาดคะเน เหตุการณ์กันสิคะลูกเมื่อกานําขนนกยูงมาปักตามตัวแล้วแล้วบินกลับสมมุติว่าบินกลับเราเดาต่อว่ามันบินกลับมาใช่ไหมลูกเพราะว่าการคาดคเนเรื่องราวเรานะคะเราเดาเราคาดต่อจากเรื่องที่เราได้อ่านไปนะคะจ <c oughs> ึงเก็บมาปักตามตัวเพื่อให้นกยูงยอมรับใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเราคา,าดคเนเรื่องราวว่าถ้าสมมุติว่ากานำขนนกยูงมาปักตามตัวเต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็บินกลับมา นะคะมาที่ฝูงนกยูงนะคะทีนี้ลูกต้องช่วยกันคาดคะเนเรื่องราวนะว่ามันน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะมาดูกันต่อเลยนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรกันนะคะ,ะการที่นะคะอีกานำขนนกยูงมาปักตามตัวเราจะเขียนได้อย่างไรบ้างนะคะจะนกยูงจะยอมรับดีือไม่ลูก นะคะรู้ว่าเขาเอาขนตัวเองเนี้ยเราเราคิดว่านกยูงรู้อ่ะถ้าเราคิดว่านกยูงรู้นกยุงจะยอมรับไหมลูกอ่ะตัวอย่างบอกว่านกยูงก็ยังคงไม่ยอมรับอีกาอยู่นั่นเองนะคะตัวอย่างบอกว่านกยูงก็ยังคงไม่ยอมรับอีกาอยู่นั่นเองเหตุผลของตัวอย่างนี้น่าจะเพราะอะไรดีลูกในในเมื่อนกยูงไม่ยอมรับจากการที่การนาขนนกยูงมาปักแสดงว่าการที่ไม่ยอมรับ แสดงว่ารู้ว่ารู้ว่าอะไรลูกรู้ว่าอีกาคบปลอมตัวมานั่นเองฮะ,ะต่อว่ายังไงดีคะลูกการที่ไม่ยอมรับนะคะเราเราต้องขับอะไรลูกขับไล่นะคะจช่วยกันขับไล่นกยุงก็เลยช่วยกันขับไล่กาเมื่อเราคัดคะเนต่อที่ลูกว่าในเมื่อนกยุงไล่แล้วขับไล่แล้วกาจะทํายังไงกาต้องบิน จนอีกาต้องบินหนีไปใช่ไหมลูกจนอีกาต้องหนีไปอันนี้คือตัวอย่าง,งการคาดเะเนีของคุณมรูนะลูกนะอ่าเก่งมากเลยลูกนะคะเดี๋ยวคุณมรูทวนให้อีกรอบนะคะจากเรื่องที่เราอ่านไปนะคะการที่กาะะเห็นฝูงนกยูงแล้วก็บินลงไปใช่ไหมคะนกยูงก็ขับไล่กาก่อนที่กาจะบินไปนะกาก็เห็นขนนกยูงร่วงอยู่บนพื้นใช่ไหมลูกแล้วก็มาเก็บขนนกยูงมาปักตามตัวใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราลองคาดคเนเรื่องราวจากตัวอย่างนะคะจากตัวอย่างการที่กาดนำขนนกยุงมาปักตามตัวนั้นนกยุงเขารู้นะคะนกรู้ว่ารู้ว่าเป็นกานกยุงก็ยังคงไม่ยอมรับอีกานะคะอยู่นั่นเองเพราะนกยุงรู้ว่าอีกานะคะอีกาปลอมตัวมาจึงช่วยกันขับไล่จนอีกาต้องหนีไปนี่คือตัวอย่างของการาคาดคะเคาดเรื่องราวต่อใช่ไหมคะลูกอ่ะ ทีนี้คุณครูมีคำถามเพิ่มเติมนะคะไปดูกันเลยค่ะอ่ะมาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะรู้ดูฝนของประเทศไทยมีฝนตกชุกน้ําฝนไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ําถ้าระดับพื้นที่มีความสูงต่างกันน้ําฝนจะยิ่งไหลแรงนะคะมีตัวอย่างนะคะมีตัวอย่างของการคาดชะเนเรื่องราวนะคะลองดูตัวอย่างนะลูกนะอ่ามีคําถามและมีตัวเลือกให้เรานะคะ ถ้าน้ำฝนไหลแรงมากๆอาจเกิดเหตุการณ์ใดนะเขาให้เราคาดคะเนเรื่องราวต่อจากนะคะคำถามของเขาว่าถ้าน้ำฝนไหลแรงๆนะคะไหลแรงๆไหล,าหลามากๆมันน่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรนะคะก็ไกลต้นไม้หักโค่นเป็นไปได้ไหมข้อไข่ผู้คนต้องอบพยุปเป็นไปได้ไหมข้อควายถานนหนทางสะอาดนะคะเราน่าจะ เลือกตอบข้อไหนที่น่าจะสมเหตุสมผลมากที่สุดจะลุกถ้าน้ําฝนไหลแรงมากๆอ่านะคะน้ำฝนไหลแรงมากๆน่าจะเกิดเราน่าจะเอาเหตุการณ์ข้อไหนดีลุกเราน่าจะเดาหรือคาดคะเนเรื่องราวกับเหตุการณ์นี้อ่าตัวอย่างของคุณครูนะคะคุณครูเลือกกอไก่นะคะเหตุผลที่คุณครูเลือกกอไก่นะคะ เพราะน้ําฝนไหลแรงมากๆอาจซัดต,ต้นไม้นะลูกนะจนหักโค่นและก็อาจเกิดน้ําท่วมฉับพลันได้หลังจากนั้นนะคะเดาต่อไปอีกได้ว่าผู้คนต้องอบพยพเป็นไปได้ไหมลูกเป็นไปได้นะคะถนนหนทางสะอาดเพราะน้ําได้นะคะพัดเอาสิ่งสกปรกไปหมดแล้วก็เป็นไปได้ลูก แต่คุณครูกยกตัวอย่างเ็คือค,คุณคิดว่าถ้าน้ําฝนนะคะไหลแรงมากๆอาจซัดจนต้นไม้หักโค่นและก็อาจเกิดน้ําท่วมฉับพลันได้นะลูกน,นะนี่คือตัวอย่างนะคะอ่ะไปต่อกันเลยนะคะอ่ะสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้วันในวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรยังจาได้ไหมลูกเราเรียนรู้เรื่องการคาดคเีเรื่องราวและเหตุการ์การคาดคเีเรื่องราวและเหตุการณ์คืออะไร ก็คือการเดาเหตุการณ์เมื่ออ่านเรื่องต่างๆโดยผลที่ออกมาอาจจะถูกหรือผิดก็ได้นะลูกนะเพื่อที่จะกําหนดแนวทางในการปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่อไปนะคะจากตัวอย่างของคุณครูนะคะจากการยกตัวอย่างของคุณครูเราก็สามารถนปํปมาปรับใช้ได้นะคะในชีวิตประจําวันเช่นจากเรื่องกากับนกยูงใช่ไหมคะเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ เราก็ควรจะเป็นตัวของตัวเองไม่นะคะไม่ไปเรียนแบบไม่อยากจะเป็นนะคะไม่อยากจะไปเป็นเหมือนคนอื่นเขานะคะไม่ปลอมตัวนะคะให้เราเป็นตัวของตัวเองนะคะแล้วนะคะสำหรับงานในวันนี้ไปดูกันเลยนะคะภาระงานของวันนี้นะคะให้นักเรียนทําแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่4ี่นะคะเรื่องการคาดคเนและคาดคเนเรื่องราวแล,ละเหตุการณ์นะลุงนะ ทำงานเสร็จแล้วก็ส่งมายังลายส่วนตัวของคุณครูนะคะขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็ส่งงานมายังลายส่วนตัวของคุณ้อยนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้คะ่ะสวัสดีคะ่ะ